คนติดา
หาคน
สารแม่หน่องมาก เพราะว่ายืนนานมาก จริงๆแล้ว
งั้นให้แม่หน่องไปพักก่อนไหม
ลองจากแม่หน่องสงสารแม่ชิงมากตอนนี้ ให้เลือกหาคนติดา
หาคนหา
อ่าโอเค
บางคนมาเป็นเดี่ยวๆบางคนมาเป็นคู่บางคนมาเป็นขี้ค่ะบอส
อ่าโอเคให้เลือกเลยไหม
ให้เลือกเลยค่ะ ห้าคนที่ผ่านเข้ารอบ Best Costume ได้แก่
น้อง แอนนี่
อ่า อยู่ตรงกลางนะคะอย่าสวมกรรมการนะคะ อย่าให้น้องเลียมือนะคะ เชิญค่ะ
น้อง
ใครคะ ลีโออ่า น้องลีโอตัวเต็งแอนกึ่งของเรานะคะ
คนที่สาม
ใครดีคะ
คุณหมอกรวิน
อ่าคุณหมอเชิญค่ะ
โอ๊ย
คุณหมออย่าไปยืนที่มืดคนเดียวนะคะ
สงสารเด้สามสิบสาขาทั่วประเทศแหมคุณเอกซี่ ห้าสิบสาขา
บ้านแกลอยสาขาถือว่าเป็นแนวไม่บอก
กรวินคลินิกห้าสิบสาขาทั่วประเทศเป็นแบบนี้นะฮะเบื้องหลังความสวยงาม อันนี้เป็นเซฟเหรออันนี้เป็นเซฟเหรอ
อันนี้เป็นเซตด้านหลังด้วยนะคะบอสมีด้านหลังด้วยนะคะ
อ่ะอันนี้เขาเรียกเซฟไหม เซฟผู้ใหญ่บ้านครับ
อ่า
ครบหรือเปล่า
อีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่ง อีกหนึ่งคนหรือหนึ่งเซตค่ะ
พี่เออนุชาเต้าฮักกี้
อ่า
อ๋อน้องเอ
สำหรับที่เหลือนะคะขอแสดงความสมน้ำหน้าด้วยนะคะเชิญค่ะ ขอแสดงความเสียใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่
ผมสีนี้ไง
ก็บอกแล้วว่าหมอกรวินห้ามไปยืนในที่มืดคนเดียวนะคะ ยิ่งกอไผ่เยอะๆแบบนี้นะคะไม่ไม่ควรนะคะหมอค่ะ เอาละค่ะก่อนที่เราจะไป ทราบกันว่าหนึ่งในห้า เป็นแก๊งได้ไหมคะหนึ่งในห้าแก๊งนี้ใครจะได้รับ Best Costume เรามีการตอบคำถามค่ะ อ่า เริ่มจากคุณเออนุชาเลยนะคะเชิญตรงกลางเลยค่ะไม่เห็นค่ะดิฉันก็มองไม่เห็นนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
มีตอบคำถามยังไม่ถามค่ะ คำถามของคุณเอนะคะมีอยู่แว่
ว่า
ขอบคุณมากค่ะ สามสิ่งมหัศจรรย์ที่จะทำให้โลกใบนี้สดใส เลือกมาสามสิ่งคุณเอจะเลือกอะไรคะเชิญค่ะ
สามสิ่งเลยป่ะครับ
ค่ะ
เอาอย่างแน่นอนวันนี้นะ สามสิ่งมหัศจรรย์
ค่ะ
เป็นเป็นอะไรบ้างครับเป็นของ
ได้หมดเลยค่ะมหัศจรรย์
เป็นของกินก็ได้เป็นอะไรก็ได้
ได้หมดเลยค่ะที่จะทำให้โลกนี้สดใส
เป็น เมื่อไรจะบอกเหรอ
ก็ได้ค่ะ
มันต้องมีหมอลำครับ
อ่า
ต้องมีหมอลำ มีหมอลำแล้วก็มีคนเต้นอาหาร
อ่า
แล้วก็มีแล้วก็มี แล้วก็มีต้องมีแฟนคลับครับผมสามอย่างครับผมเราถึงจะไปกันได้ครับ
อ่า
แน่นอนครับถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีคนจ้างไม่มีหมอลำมันก็ไม่ได้ม่วนครับ
อ่าเดี๋ยวจะไม่สดใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือคำตอบของคุณเออนุชาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจับจูดครับ
หมายเลขต่อไปเลยค่ะน้องแอนนี่นะคะ คำถามของน้องแอนนี่นะคะถามว่า คุณเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วเคยทำอะไรดีๆบ้างไหม ยกตัวยกตัวอย่างให้เห็นภาพเชิญค่ะ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ขอบคุณสำหรับคำตอบจากคุณพี่มะเดี่ยวนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ลำบากมาก
เท่าที่น้องแอนคิดว่าน้องแอนก็มีความสามารถพิเศษหลายๆอย่างนะคะ ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เห็นหมาขาด่วนกับซอยหมายางแล้วค่ะเนาะก็ไม่มีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก็อยากจะบอกบอสบิ๊กนะคะว่าบอสชอยด้วยหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะส่งมาให้กับน้องลีโอค่ะ สำหรับคำถามของน้องลีโอนะคะถามว่า ถ้าวันนี้มีคนบอกคุณว่าคุณแต่งตัวไม่สวยเลยแอะ คุณจะตอบเขาว่าอย่างไรเชิญค่ะ
หนูจะตอบเขาว่า อย่าว่าน้องเด เดี๋ยวอายนั้นเกเรก่อน ขอบคุณค่ะ
อ่าสั้น
อย่าว่าน้องเดค่ะ
สั้นๆได้ใจความค่ะเชิญคุณหมอค่ะคุณหมอพร้อมไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลย
อุ้ยตายแล้ว
เอาคำถามเข้าไปมิสมิสยูนิเวิร์สเลย
เลี้ยงประจำเลี้ยงประจำปีกรณีคลินิกก็ไม่ทำขนาดนี้นะคะ
ไม่ขนาดนี้เลย
คำถามของคุณหมอค่ะถามว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีสรุปรักวัวหรือรักลูกเพราะอะไรคะ เชิญค่ะ
เอ่อ รักลูกครับ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของลูกหรือแฟนนะครับ
ลูกหรือแฟนมากกว่าคะ
ส่วนใหญ่น่าจะเป็น คนนี้แหละ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ก็เราก็ต้องใช้กรรมไปนะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณค่ะ มาค่ะเซตสุดท้ายเอาโอ้โหสุดจะตอบอะไรแบบนี้
ตอบทีละประโยคครับผม
อ๋อโอเค สำหรับคำถามนะคะ เดี๋ยวมาข้างหน้านิดหนึ่งนะคะสำหรับคำถามของเรานะคะ คุณคิดอย่างไรกับคำที่ว่า ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผมนิ้วมือของเราไม่เท่ากันฉันใดหำของเราก็ใช่ไม่เท่ากันฉันนั้นนะครับผมน้องอาร์ตคิดว่า ประโยคนี้ช่วยสอนคนตั้งแต่รุ่นบุกอย่างนั้นนะดึกดำบรรพ์มาจนถึงทุกวันนี้น้ำหยดใส่หินทุกวันหินบอกเปียกขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะนี่คือคำตอบของห้าหมายเลขนะคะบอสได้ฟังแล้วใช่ไหมคะ สักครู่นะคะที่ฉันเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะนี่คือห้าคำตอบ ของทั้งห้าทีมที่ผ่านเข้ารอบของเราในวันนี้นะคะแต่ เราจะตัดสินจากการจับฉลากค่ะ ให้แต่ละทีมนะคะเลือกก้านต้นคูณค่ะ ใครได้ใบเยอะที่สุดชนะค่ะ เชิญค่ะจับคนละก้านค่ะ คนละก้านนะคะ อ่าถือไว้ก่อนนะคะ ถือไว้ก่อนนะคะ ถือไว้ก่อนนะคะใครได้ใบมากสุดนะคะจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะขอเอากิ่งเอาเอาก้านรวมกันตรงกลางค่ะ อ่ามามายื่นมาตรงกลางนิดนึงค่ะให้กล้องเห็นค่ะ โอเคคุณหมออยู่ไหนคะก้านอยู่ไหนคะ อ้าว ไม่เป็นไรนะคะคุณหมอสละสิทธิ์นะคะตอนนี้ ใครขโมยของดิฉันคะ คุณหมอตกรอบไปแล้วนะคะนับพร้อมกันทีละใบนะคะนับพร้อมกันทีละใบใครมากสุดเป็นฝ่ายชนะใบแรกค่ะใบที่หนึ่งค่ะ เด็ดออกมาค่ะไอเด็ดใบที่หนึ่ง อย่าเฝ้าใบที่หนึ่งก่อนใบที่หนึ่งชูออกมาค่ะใบที่หนึ่งชูมา อ่าทิ้งลงไปใบที่หนึ่งนะคะ ทิ้งทิ้งเลยค่ะใบที่สองค่ะ อ่า กรรมการจับผิดแห่งชาติดูผู้ช่วยกันนะคะทิ้งค่ะใบที่สามค่ะ ใบที่สามค่ะเด่นมาค่ะทิ้งค่ะใบที่สี่ค่ะ ทิ้งค่ะใบที่ห้าค่ะ อุ้ยเป็นการตัดสินที่ยุติธรรมมากนะคะ ใบที่หกค่ะ คำถามมีผลนะคะทิ้งค่ะใบที่เจ็ดค่ะ ใบที่เจ็ดค่ะ ทิ้งค่ะใบที่แปดค่ะ ทิ้งค่ะ ใบที่ ใบที่เก้าค่ะ อ่าแอนนี่และลีโอตกรอบ อย่าโวยวาย อย่าโวยวายหนีหนี
ที่หนึ่งตะวันนาจะมาลงที่นี่ไม่ได้ ที่หนึ่งตะวันนาจะมาต้นที่นี่ไม่ได้
ทหารครับทหาร ทหารครับเชิญค่ะจากที่นี่ออกไปค่ะ เหลือสองเหลือสองทีมค่ะ ทหารมาแล้วค่ะ เหลือสองทีมนะคะเหลือกี่ใบคะและใบที่สิบค่ะ อ่า ตอนนี้คะแนนสูสีเสมอกันนะคะ บอสจะตัดสินเองนะคะ หรือจะให้ดิฉันตัดสิน บอสคะ สองคนสุดท้ายค่ะบอส เป่ายิงฉุบบอสบอก ใครชนะจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ อุ้ยแล้วถามคำถามไปทำไมครับเมื่อกี้
ไม่แฟร์เลยค่ะ
สำหรับการเป่ายิงฉุบนะคะเป่าครั้งเดียวจบนะ เป่าครั้งเดียวจบนะคะ ใครชนะนะคะได้รับเงินมูลค่า ห้าพัน บาท ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองเป่ายิงฉุบ ขอบคุณคุณเออนุชาค่ะ
ไม่แฟร์เลยค่ะ
ขอบคุณผู้เข้าประกวดของเราด้วยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ บอสค่ะมอบนะคะ รางวัลให้กับ ทีมที่ชนะของเราด้วยค่ะร่วมถ่ายภาพค่ะร่วมถ่ายภาพค่ะอ่า ถ่ายภาพค่ะถ่ายภาพ เดี๋ยวไปรับเช็คนะคะ เดี๋ยวรับเช็คจากบอสบิ๊กนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาท อ่านแล้วตกคนละไม่ถึงพันนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณบอสบิ๊กค่ะ ขอบคุณผู้เข้าประกวดของเราด้วยนะคะบอสอยู่ก่อนนะคะ บอสอยู่ก่อนนะคะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีรางวัลพิเศษสู่โลกให้บอสอยู่ สุปี รางวัลพิเศษนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ มอบให้แก่น้องลีโอค่ะ จากพี่เล็กแบนโซนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ร่วมถ่ายภาพนะคะอ่า พี่พี่เล็กเชิญค่ะพี่เล็กถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เป็นรางวัลปลอบใจ ห้าพัน บาทนะคะ ให้กับน้องลีโอนะคะ ที่วันนี้นะคะ แบกท่านองค์พญานาคมานะคะ
เป็นการตัดสินที่ยุติธรรมมากพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิเคยเห็นเวทีแรก ตัดสินแบบนี้ยุติธรรมอีหลีพี่น้อง